ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละ10คำ
Kayak. Kayak.
เรือคายัค
Kilo. Kilo.
กิโล
Kitchen. Kitchen.
ครัว
No. No.
รู้
Lab. Lab.
ห้องปฏิบัติการ
Leaf. Leaf.
ใบไม้
Lemonade. Lemonade.
น้ำมะนาว
Lettuce. Lettuce.
ผักกาดหอม
Library. Library.
ห้องสมุด
Life. Life.
ชีวิต วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ